ตอนนี้ก็อยู่กับน้องเพลินๆและอากงนั่นเองนะคะ วันนี้น้องเพลินๆก็จะมาแกะเอ่อคริสต์มาส Baby Three 400%นั่นเองนะคะ โอเค
หนูได้มาจากไหนคะ
หนูได้มาจากเอ่อร้านที่มันเป็นกล่องจุ่มนะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ เราไปซื้อจากเอ่อเซ็นทรัลพระรามสามนั่นเองนะแล้วก็ลงทุนซื้อในเนื่องวันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีกวันหนึ่งนะ <laughs> อันนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบนะคะ มี super secret เป็นถุงเท้านะ แล้วก็ secret เป็นหูกระต่ายนะคะซึ่งเราเพื่อนๆอยากอยากได้ต้นคริสต์มาส แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ Santa kitten แล้วก็ Gift Baby เป็นของขวัญซานตาคลอสแล้วก็ขนมปังผีนะคะ
อ่า เรามาเริ่มกันเลย
ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรนะ ที่อยากได้มากที่สุดคือ มั้ง เราไม่อยากดูการ์ดอะ
ไหนให้อากงลองดึงออกมาแล้วให้อากงลองบีบๆดูสิแล้วแล้วช่วยกันทายว่ามันจะเป็นลายอะไร
ว้าว
ไหนลองน้องเพลินๆลองบีบ
สัมผัส
แล้วก็ทายว่าเป็นตัวอะไรมีหูไหม แล้วให้อากงลองคลำดูซิว่ามันเป็นตัวอะไรเออ
มันหนาว มันมีหน้า
แต่ดูเดี๋ยวว่าจะทายอากงคิดว่าตัวไหน เอาให้อากงดูซิ
แล้วน้องก็มีเพื่อนมันนะคะ Baby Three น้อย
มาดูนะ
โอเค มัน
หนูว่าตัวไหน อ่า
ฮะ ไม่ มัน มันยังเป็นแนวแนวนอนอย่างนี้อยู่เลย
แนวนอนเหรอ หนูว่าตัวไหน เดี๋ยวให้อากงทายก่อน
มันแบนจังหนูว่ากล่องของขวัญ
เหรอ หรือเป็นตัวคริสต์มาส
ไม่ใช่หรอก
ตัวคริสต์มาสป่ะ
เพราะว่ากล่องของขวัญที่เราดูมา มันแบนนะนี่ก็แบนนะ
เหรอ แต่มันก็น่ารักหมด
ไม่ไม่ เดี๋ยวเราจะฉีกแล้ว
มันน่ารักหมด
แต่ว่าเรายังไม่ดูได้ปะเราจะ
อ่ะไหนไหนโชว์ถุงขึ้นมาก่อน เอาถุงขึ้นมาก่อน โอ้ น่ารักดีนะ ใหญ่ด้วย เอายัง อ้าว แกะ เอาอะไร
แป๊บนึง ขอขอสัมผัสก่อนเหมือนต้นคริสต์มาสอะ
หรอ
เพราะมันมีปอมปอม
ไหนให้อากงลองคลำดู เออ อากงลองคลำดู
ไม่ได้ตาเก่งอะ
ได้อะไร
ไม่ได้ตาเก่งเลย
อ่ะเร็วๆ ดึงมาเลย one two three
เป็น ดึงยากเหรออุ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
ได้ดาวเอ้ยได้ตาน้ำ
น่ารัก ไหนหันมาดูสิ
อ้าวน่ารัก
เฮ้ย น่ารักมากเลย
มาก
ก็ตัวเดียวกันนี่นะ
ไหน
ไม่มันเราเราได้ตัวนี้อุ้ยตายแม่เจ้าเว้ย
ตัวเดียวตัวนี้เปล่า
ไม่ไม่ไม่เราได้ตัวนี้ เราได้ดาว
อ๋อ โอเค
ซึ่งดาวนั้นมันมัน
ก็น่ารักดี
ไม่ค่อยอยาก ตอนแรกอะเรามันไม่ค่อยอยากได้แต่พอได้ออกมารถเป็นตัว Wishing Star นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่น่าจะใช่นะ นี่ เราได้เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นน้องดาวนั่นเองนะคะ นี่ของขวัญวันคริสต์มาสของเรา นี่นะคะเราได้เป็นเป็นตาน้ำนะคะ เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งตาน้ำเป็นตาพิเศษ พิเศษมั้งน่าจะพิเศษสำหรับเราคือพิเศษ ชอบมากเลย เย้ที่ได้ ชอบมากตาน้ำอยากได้มันนะบ๊ายบาย
Merry Christmas
and happy new year เย้.